ทำไมการทำสมาธิจึงมีส่วนทำให้การใช้กฎแรงดึงดูดทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะทราบเหตุผลนะคะพี่ปาอยาก control ในเรื่องของคลื่นสมองของคนเราให้ฟังก่อนนะ คือคลื่นสมองของมนุษย์เนี่ยนะคะเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด5เลเวลด้วยกัน คลื่นที่1นะคะคือเบต้า เบต้าเนี่ยเป็นคลื่นที่ใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะคะ รวมทั้งความวิตก ความกังวล การต่อสู้ดิ้นรนนะคะ อันนี้ก็อยู่ในคลื่นเบต้า ส่วนคลื่นที่2นะคะคืออัลฟา อัลฟาเป็นคลื่นของความสงบนะคะ ความสบายใจ ความปล่อยวางนะคะ ความรักนะคะ ความสำเร็จ ส่วนคลื่นที่3คือทีต้า ทีต้าเนี่ยเป็นคลื่นที่เชื่อมต่อกับปัญญาญาณ คลื่นที่4คือเดลต้า เดลต้าเป็นคลื่นที่อยู่ในช่วงที่เรานอนหลับนะคะ คลื่นสุดท้ายคือแกมมา แกมมาเป็นคลื่นที่สามารถทะลุทะลวงมิติต่างๆ ทีนี้ทำไมการทำสมาธิจึงทำให้การใช้กฎแรงดึงดูดทำงานได้ง่ายขึ้น ก็เนื่องจากว่าเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยเราจะอยู่ในคลื่นของอัลฟานะคะ อัลฟาเป็นคลื่นแห่งความสุข ความสำเร็จ ความปล่อยวาง ความสบายใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราส่งคลื่นที่ดีออกไป จึงสามารถสะท้อนนะคะ สิ่งที่ดีกลับมาหาเรา เราถึงสามารถที่จะสร้างกฎแรงดึงดูดให้ประสบความสำเร็จ ถ้าอยากจะใช้ให้ได้ผลนะคะ ก็หมั่นทำสมาธิกันนะคะ